สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะคะ วันนี้น็อตรังสิมันต์ค่ะ
ดาวรังสิมันต์ค่ะ
ค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาไปที่สถานที่ถึง2แห่ง
ค่ะ
นะคะ ในช่วงของในอำเภอที่บางปะอินแต่ช่วงโฟกัสกรุงเก่ายังคงงดไว้ก่อน
ค่ะ เรียกว่าจัดเต็ม2สถานที่กันใน1เสาร์นี้นะคะ
นะคะ
เหมือนครั้งที่แล้ว
ค่ะ
เหมือน2ครั้งที่แล้วที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
โดยสถานที่แรกในอำเภอบางปะอินที่เราจะพาไปนะคะ เป็นจุดกำเนิดของชื่ออำเภอบางปะอินค่ะ
อื ม
หลายๆท่านเนี่ยน่าจะพอรู้กันแล้วล่ะค่ะว่าบางปะอินเนี่ยกำเนิดจากเหตุการณ์ที่สมเด็จพระเอกาทศรถไปพบหญิงคนหนึ่ง
อ่ะ เป็นชาวบ้าน
ที่เขาเชื่อกันว่าเป็นพระราชมารดาของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองแล้วว่าเป็นพระสนมลับของสมเด็จพระเอกาทศรถค่ะ
อื ม ใช่ค่ะ
โดยบริเวณนั้นเนี่ยจะเป็นช่องแม่น้ำคือเป็นแม่น้ำแคบๆอะค่ะเขาก็เลยเรียกว่าบาง
แคบอืม อืม
แล้วก็ไปปะก็คือไปพบกับหญิงชาวบ้านที่ชื่อว่าอินค่ะ
ยิงอืม
ก็เลยเรียกว่าบางปะอิน
นั่นแหละ นั่นคือที่มานะคะ
ค่ะ
น้องดาวจะบอกว่าจะให้พาไปที่วัดไหนคะวันนี้
วันนี้นะคะ วัดแรกที่จะพาไปชมก็คือ วัดชุมพลนิกายารามเรื่องราวของวัดนี้จะเป็นยังไง
อืม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปติดตามรับชมเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
Incredible.
เมื่อได้ฟังเรื่อง
ลักษณะไม่ค่อยคุ้นตาเลยนะคะพี่หมวยเล็ก
อยากจะเจอเธอสักครั้ง
Oh, I really want to see you.
พอเข้ามาเนี่ยต้องมากราบไหว้พระศิวลีด้วย
Go back in time long, long ago.
ให้เธอหวนคืนมาได้ไหม
Please, I wanna go, I wanna see, I wanna hear your whole story to experience with my own two feet so it can sink in.
อโยธยาศรีรามเทพไทยสถิตสถาน บุรพกษัตริย์เนานานสร้างไว้ เผ่าไทยได้ปักฐานใต้ร่มท่านนา เศวตฉัตรปกล่าไซเกริกก้องสุพรรณภูมิ บรรพชนล้วนจงรัก องค์บดินทร์ ชีวีน้อมจอมจักรินเทิดไทย เลือดเนื้อเพื่อแผ่นดิน ยอมสละ เกริกเกียรติคุณจารึกไว้ เล่าขานตำนานวีรชน
โอ้โห
โอ้โห
อากาศดีมากพี่น็อต
ตอนนี้เรามาอยู่ รอบๆบริเวณวัดเนี่ยนะ
ที่นี่แหละคือต้นกำเนิดของชื่ออำเภอบางปะอิน เพราะว่าก็มีเรื่องราวที่พระมหากษัตริย์เนี่ยจะเสด็จออกเยี่ยมเยียนราษฎร
อื ม อ๋อในสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าที่
แล้วก็ ใช่
อ๋อใช่ปลอมพระองค์
พี่น็อต
นั่นแหละค่ะ
มีสองพระองค์ที่ปลอมมาคอยดูความเป็นอยู่ของราษฎรพระองค์หนึ่งก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแต่ว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยจะหมายถึงพระเอกาทศรถ
ใช่ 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 เขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่าเป็นพระเอกาทศรถที่ปลอมพระองค์มาดูบริเวณรอบๆความเป็นอยู่ของราษฎรเป็นอย่างไรแต่ปรากฏว่าตอนที่ปลอมพระองค์มาเนี่ยเกิดเรือล่ม
ใช่ ใช่ เรือล่มแล้วมา
มาเจอกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง
เจอ อืม
ก็คือแม่อิน
ได้ฟังเรื่องราวที่เป็นที่มาของชื่ออำเภอบางปะอินกันไปแล้ว พี่น็อตก็ให้ดาวกับพี่หมวยเล็กพาคุณผู้ชมไปกราบสักการะศาลพระเจ้าปราสาททอง และศาลออินที่วัดชุมพลนิกายารามต่อเลยค่ะ รวมถึงบริเวณอื่นๆของวัดจะเป็นอย่างไรไปชมกันต่อเลยค่ะ
เราเดินเข้ามาภายในวัดแล้วน้องดาวเราก็จะเห็นได้ว่าเห็นนี่ไหมพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง
ค่ะ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดูลักษณะเนี่ยจะเหมือนกับว่าท่านทรงเครื่องคล้ายกับเทวดาค่ะ แล้วก็พระเศียรของท่านก็สวมพระมงกุฎอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครได้มาที่วัดเนี้ยก็ต้องมากราบสักการะกันค่ะ แต่ว่าก็ไม่ปรากฏผู้สร้างนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่กับวัดเนี้ยมาอย่างยาวนานค่ะ
ก็เป็นสัญลักษณ์ ของที่
See, I want to hear your whole story, to experience with my own two feet.
วัดแห่งนี้เลย
So it can sink into my heart, nothing can tear it apart. So I can see it, feel it, smell it, touch it.
แม่อินก็คือพระราชมารดาของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนั่นเองนะคะ พี่หมวยเล็ก
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เขาก็สร้างเอาไว้เพื่อเป็นที่ให้ระลึกถึงท่านนั่นเองค่ะ
เธอสักครั้ง
Oh, I really want to see you.
อยากจะย้อนเวลา
Go back in time long, long ago. So long.
ให้เธอ
พอเข้ามาเนี่ยต้องมากราบไหว้พระศิวลีด้วย
นอกจากศาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททองแล้วก็ศาลแม่อินแล้ว อันนี้ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ก็เข้ามาก็เห็นเลยอ่ะ
Oh, that vision is fantastic.
ส่องสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่
Tradition, culture, civilization, legend.
เป็นดังรากลึกที่ยังลงไป
Civilization, legend that came from ages.
นี่น้องดาวดูนี่
ลักษณะไม่ค่อยคุ้นตาเลยนะคะพี่หมวยเล็ก
นี่เดี๋ยวพี่จะบอกให้ว่าใบเสมาที่นี่แปลกตากว่าที่อื่นนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขาเนี่ยทำเป็นรูปหัวเม็ดสี่เหลี่ยมทรงยอดมันแล้วก็จะเห็นได้ว่าตั้งอยู่บนฐานบัวทรงสูงนี่ไงนี่เป็นรูปบัวตรงนี้มีเศียรพญานาคอยู่ทั้งสี่มุม
นี่ อ๋ออยู่รอบ ด้านเลยใช่ไหม
ใช่สี่มุมเลย1 2 3 4แล้วก็จะเห็นได้ว่าตรงกลางเนี่ยมีลายดอกเบญจมาศ
สวยงามมากค่ะพี่หมวยเล็ก
ใช่น้องดาว
และถ้าเราลองสังเกตดูที่หน้าบันของพระอุโบสถ แล้วก็ซุ้มหน้าต่างของพระอุโบสถนี้นะคะ ก็จะเห็นตราพระมหาพิชัยมงกุฎซึ่งเป็นพระราชลัญจากรประจำพระองค์ของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลเก้ารัชกาลที่ 4 ค่ะ
ได้เห็นใบเสมาลักษณะแปลกตาและเดินรอบพระอุโบสถกันไปแล้ว ก็พาคุณผู้ชมเดินมายังด้านหลังพระอุโบสถ มาชมเจดีย์คู่ด้านหลังพระอุโบสถ ซึ่งเป็นเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 และจะมีวิหารที่คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างเจดีย์ทั้งสอง หน้าบันก็สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ เป็นลายเครือเถา และมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎเช่นเดียวกัน แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลในยุคกรุงรัตนโกสินทร์และคงจะมาจากที่รัชกาลที่ 4 โปรดให้บูรณะวัดนี้เป็นการใหญ่ ถึงขนาดที่มีบันทึกไว้ว่า ค่าใช้จ่ายในการบูรณะครั้งนั้นสูงถึง 500 ช่างเลยทีเดียวค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าด้านในพระอุโบสถนะคะ เราก็มากราบพระศรีอริยเมตไตรค่ะ ซึ่ง
ค่ะ
คาดว่าน่าจะสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะ
อืม
เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องที่ประดิษฐานอยู่ภายในซุ้มทรงพระมหาปราสาทที่งดงามมากเลยค่ะพี่หมวยเล็ก
เข้ามาด้านในพระอุโบสถแล้วก็มาเจอพี่น็อตรออยู่พอดีค่ะ พระอุโบสถของที่วัดชุมพลนิกายารามนั้น มีความสวยงามมากเลยค่ะ ทั้งภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง ที่น่าจะวาดขึ้นในคราวที่รัชกาลที่ 4 โปรดให้ทำการบูรณะวัด เป็นภาพวาดที่งดงามและถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนในช่วงเวลานั้นได้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ เชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมได้มาที่วัดชุมพลนิกายาราม และเข้ามาด้านในพระอุโบสถแล้วก็ต้องตะลึงกับความงดงามนี้อย่างแน่นอนค่ะ และนอกจากความงดงามของภาพจิตรกรรมแล้ว ยังมีความแปลกอยู่ตรงที่องค์พระประธานภายในพระอุโบสถนั้นมีถึง 7 องค์ด้วยกันค่ะ เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกัปก่อนหน้า อย่างองค์ใหญ่สุดคือพระพุทธเจ้าวิปัสสี และตามลำดับด้วยพระพุทธเจ้าสิทธี พระพุทธเจ้าเวสภู พระพุทธเจ้ากกุสันโธ พระพุทธเจ้าโกนาคม พระพุทธเจ้ากัสสปะ และพระพุทธเจ้าสมณะโคดม พระพุทธเจ้าในกัปนี้ที่เรากราบไหว้และน้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์มาใช้กันนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนะคะ ไปที่บ้านเดิมของออินแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ศาลของออินเช่นเดียวกัน แล้วก็มีศาลของพระเจ้าปราสาททองด้วยนะคะ ส่วนสถานที่ที่จะไปอีกที่หนึ่งคือ
อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกันเลยค่ะพี่น็อตสถานที่แห่งนี้นะคะ
อืม
ข้างในเนี่ยเป็นวัดแบบไทยค่ะแต่ศิลปะสถาปัตยกรรมภายในเป็นแบบฝรั่งหมดเลย
อ๋อ โอ้ค่ะ
ประดับด้วยกระจกสีงดงามมากค่ะ หรือเขาที่เรียกกันว่าสไตล์โกธิกค่ะ
อ๋อค่ะ
ส่วนด้านในพระอุโบสถนะคะ ตรงส่วนที่เขาจะมีแท่นวางไม้กางเขนเหมือนอย่างในโบสถ์คริสต์ทั่วๆไปใช่ไหมคะ
อือฮึ ค่ะ
ของที่วัดนี้เขาก็ทำเป็นแท่นแล้วก็ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปแทนค่ะ
อ๋อค่ะ
และที่นี่นะคะยังมีพระพุทธรูปปางขอฝน น้อยสถานที่มากที่จะมีพระพุทธรูปปางนี้นะคะ จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันในรายการ และยังไม่หมดค่ะยังมีสุสานของตระกูลดิศกุล
อืมค่ะ
ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ ต้นราชสกุลดิศกุลเนี่ยท่านเคยมาผนวชที่วัดนี้ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปติดตามเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
มาถึงที่วัดนิเวศธรรมประวัติแล้ว จุดเด่นของวัดอย่างแรกที่มาถึงแล้วทุกคนต้องเจอ ก่อนที่จะเข้าไปเห็นสถาปัตยกรรมที่งดงามภายในวัด ก็ต้องนี่เลยค่ะนั่งกระเช้าไฟฟ้าข้ามแม่น้ำเพื่อข้ามไปยังฝั่งวัดเพราะวัดนี้ตั้งอยู่กลางเกาะลอย ไม่มีถนนหนทางหรือว่าสะพานเชื่อมไปถึงวัดได้นะคะ ต้องนั่งกระเช้าข้ามแม่น้ำเท่านั้นค่ะ
ปกตินะขับรถก็ได้เดินก็ดีแต่คราวนี้เวลาจะข้ามมาวัดต้องนั่งกระเช้า
ต้องนั่งกระเช้านะคะ
แปลกดีอะดูด้านนอกสิ โอ้โหธรรมชาติ
บรรยากาศสวยมาก
เนาะพี่นุช่
ใช
แต่ว่ากระเช้าเขามีสองฝั่งนะเราก็นั่งฝั่งขวา
มีฝั่งนี้กับฝั่งตรงนู้นด้วยนะคะ
ที่จะเข้ามา ฝั่งนู้นก็มีคนเนี่ย จากทางนี้กำลังจะไปทางนู้น
กำลังกลับ
แต่เขาบอ
เขา
กำลังกลับ
กว่า
กำลังกลับ
ไปเที่ยวเสร็จแล้วล่ะ
อืม
ถึงพอดีเลย
ใช่ นี่ไง
เร็วเหมือนกันนะจะว่าไป
ไม่ถึง 1 นาทีเนาะ
I wanna go, I wanna see, I wanna hear your whole story, to experience with my own two feet. So it can sink into my heart, nothing can tear it apart.
โห
So I can see it, feel it, smell it, touch it, be
สวย มาก
ยังกับอยู่ต่างประเทศเลยค่ะพี่เหมยเล็ก
real like it's real.
ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นต้นกำเนิด
ค่ะ
แล้วมันก็ได้กระจายมายังอีกหลายประเทศในทวีปยุโรปจนกระทั่ง
แพร่หลายออกไป
มาถึงประเทศไทยเราเนี่ยแหละพอประเทศไทยเรารับมาเนี่ยก็เลยกลายเป็นศิลปะสไตล์โกธิกที่คงความงดงามในรูปของพระพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ ซึ่งความงดงามนี้นะคะพี่เหมยเล็กสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะก็ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะให้เป็นปริศนาทางธรรมแต่ว่าจะเป็นปริศนาทางธรรมยังไงเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันในการเดินดูจุดต่างๆของวัดนี้กันค่ะ
วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามกับพระราชวังบางปะอินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2419 เพื่อทรงใช้เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศลเมื่อเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับยังพระราชวังบางปะอินทรงโปรดให้สร้างเลียนแบบโบสถ์ฝรั่งโดยใช้ศิลปะแบบโกธิกให้เจ้าพนักงานจ้างเหมาจ้างช่างชาวตะวันตกได้แก่นายยูกิงแกรซีมาเป็นผู้กะวางแผนที่ตลอดจนออกแบบพระอุโบสถและหมู่กุฏิให้มีรูปแบบวัดในศิลปะตะวันตกมีข้อความปรากฏบนแผ่นศิลาจารึกที่อยู่ในพระอุโบสถโดยโปรดให้พระศรีสุนทรโวหารจารึกเรื่องราวการสร้างวัดไว้บนแผ่นศิลาติดผนังไว้ในพระอุโบสถจำนวน2แผ่นบริเวณฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของประตูด้านละแผ่นค่ะเดี๋ยวพอได้เข้าไปด้านในพระอุโบสถแล้วดาวกับพี่หมวยเล็กจะพาไปชมนะคะ พาคุณผู้ชมไปวัดมาหลากหลายแห่งแล้วได้เห็นหอไตรมามากมายนะคะทั้งหอไตรทรงไทยเก่าแก่หรือจะเป็นหอไตรกลางน้ำแบบโบราณแต่มาที่วัดนิเวศธรรมประวัติแห่งนี้ก็ต้องมาชมหอไตรศิลปะโกธิกกันบ้างค่ะ
ตอนนี้เราเดินมาที่ตำหนักของสมเด็จ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ
นี่ไงเขามีเขียนบอกไว้อยู่ด้วย
มีเขียนบอกว่าบอกชัดเจนเลยแต่ว่าตำหนักที่นี่เนี่ยเขาก็มีเรื่องราวเหมือนกันเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงผนวดที่วัดนี้เจ้าอาวาสที่นี่ก็เป็นพระอาจารย์ของพระองค์ด้วยก็คือพระอมราภิรักขิตเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกที่วัดนิเวศธรรมประวัตินี้
ค่ะ อืม ค่ะ และตรงนี้ก็คือสุสานสวนหินดิศกุลอนุสรณ์ค่ะพี่หมวยเล็ก
อืม
เป็นที่รวบรวมศิลาชนิดต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยหลายชนิดเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นที่บรรจุพระอัฐิของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพรวมถึงเจ้าจอมบรรดาชุ่มเจ้าจอมบรรดาของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะแล้วก็
ค่ะ
ยังเป็นที่บรรจุอัฐิของบรรดาบุคคลสำคัญต่างๆที่อยู่ในราชกุลดิศกุลด้วยค่ะ
บริเวณใกล้กับสวนหินดิศกุลอนุสรณ์ก็ยังมีพระพุทธศิลาเก่าแก่ปางนาคปรก ประวัติวัดบอกว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยลพบุรี ฝีมือช่างขอมอายุเก่าแก่นับพันปี แต่ได้มีการบูรณะลงรักปิดทองใหม่ค่ะ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะซึ่งเมล็ดพันธุ์นะคะพี่เหมยเล็กได้มาจากพุทธคยาที่ประเทศอินเดียเลยนะคะ
อืม
โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะทรงได้รับพระราชทานมาจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ค่ะโดยมีทั้งหมด 3 ต้นด้วยกันค่ะพี่เหมยเล็ก
ใช่ซึ่ง3ต้นนั้นที่น้องดาวบอกเนี่ยก็เอาไปปลูกไว้แต่ละจังหวัด
ค่ะ
ปลูกไว้ต้นแรกเนี่ยนะคะอยู่ที่กรุงเทพมหานครก็คือวัดเทพศิรินทราวาส
อืม
ต้นที่2เนี่ยค่ะจะอยู่ที่จังหวัดลพบุรีก็คือวัดมณีชลขันธ์
ค่ะ อ๋อค่ะ
ส่วนต้นสุดท้ายค่ะทรงปลูกไว้ที่นี่เลยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดนิเวศธรรมประวัติค่ะ นี่น้องดาวเราไปมาหลายที่แล้วนะแต่ว่าที่เนี้ยแหมสะดุดตาไม่แพ้กับที่ไหนเลย
ค่ะ
ก็คือพระพุทธรูปปางขอฝน
พระพุทธรูปปางขอฝนมีพุทธลักษณะเป็นพระปางยืน พระหัตถ์ขวายกขึ้น แสดงอาการวักน้ำทำนองขอฝน พระหัตถ์ซ้ายทรงยกขึ้นเสมอเอว คล้ายรองรับน้ำฝน พระขอฝนนี้กำหนดสร้างขึ้นเป็นปางหนึ่งของพระพุทธเจ้า โดยกล่าวตามตำนานว่า สมัยพุทธกาลเมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่พระเชตวันวิหารในเมืองสาวัตถี ครั้งหนึ่งได้เกิดฝนแล้งอย่างมาก ผู้คนอดอยากขาดน้ำใช้สอยและบริโภค สระใหญ่ๆทุกสระแห้งขอดไปหมด ผู้คนเดือดร้อนในการหาน้ำกินน้ำใช้ พระองค์จึงตรัสเรียกพระอานนท์ให้นำผ้าชุบสงมาถวาย ทรงเอาชายข้างหนึ่งตวัดพาดพระอังสะหรือบ่า ยกพระหัตถ์ขวาเรียกน้ำฝน ส่วนพระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นรองรับ ทันใดนั้นฝนก็ตั้งเค้าและตกลงมาเป็นอันมาก ผู้คนและสัตว์ทั้งหลายได้พึ่งพระบารมี รอดตายจากการอดน้ำและมีสุขสืบมาค่ะ
อ๋อก็เหมือนกับที่ล้นเกล้ารัชกาลที่
อืม
5 ที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้มีพระปางขอฝนนี้ขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าในสมัยก่อนค่ะชาวบางปะอินเนี่ยจะมีอาชีพทำนาจำต้องอาศัยน้ำในการปลูกข้าวใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามีช่วงไหนที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเนี่ย
อืม ใช่
สภาพอากาศก็จะแห้งแล้งชาวบ้านก็จะขาดน้ำในการทำมาหากินพระองค์ก็ทรงโปรดให้มีพระพุทธรูปปางขอฝนขึ้นค่ะเพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้กับชาวบางปะอินนั่นเอง
อืม นี่เลย ดาวเราเดินกันมาหลายที่แล้วปกติพี่สังเกตวัดที่เราไปมาหลาย ๆ วัดเนี่ยเขาก็จะมีหอระฆังนะไม่ว่าจะเป็นหอระฆังเล็กระฆังใหญ่ระฆังเก่าหรือว่าที่เขาบูรณะ
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่เหมือนพี่ยังไม่เห็น
มีค่ะพี่หมวยเล็กทุกวัดเนี่ยก็ต้องมีหอระฆังอยู่แล้วของที่วัดนิเวศธรรมประวัติเนี่ยก็อยู่ด้านหลังพระอุโบสถนี่แหละค่ะ
อืม ค่ะ อ้าวนี่เขาเรียกหอระฆังเหรอ
นี่เลยค่ะหอระฆังเนี่ยอยู่ด้านบนสุดของอาคารเลยค่ะ
อืม
เราเข้ามาใน เขาเรียกว่าพระอุโบสถเนาะ
ใช่
หรือในโบสถ์เนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยก่อนที่เราเดินมาเนี่ย ทางเข้าซุ้มประตู
ค่ะ อืม
โดยปกติเนี่ยทางโบสถ์เนี่ยเขาจะมีไม้กางเขน
อืม
โดยทั่วไปใช่ไหมแต่ตรงนี้มี
พระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ อืม
5 นะคะ
ใช่นะคะ
ทรงเครื่องต้นค่ะแล้วก็ประดับด้วยกระจกสีงดงามมากเลยค่ะ
ใช่นะคะนี่ซึ่งก็เป็นอะไรที่
แปลกตาเพราะว่าปกติเราก็ไม่เคยเห็นอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเข้ามาเนี่ยจริงๆเนี่ยภายในอาคารเนี่ยมีอะไรอีกมากมายเลยนะที่อยากจะบอกเพราะว่าตอนเข้ามาเนี่ยไม่คิดว่ามันจะกว้างขนาดนี้เหมือนกันเป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
แปลกนะ ค่ะ
ซึ่งภายในเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่ามียอดโดมปลายแหลม
ใช่
ยอดโดมปลายแหลมเนี่ยนะคะเหมือนโบสถ์ในคริสตศาสนาเลย
อืม
ภายในก็จะมีเพดานมีช่องหน้าต่างสูง
อืม
แล้วก็ซุ้มยอดแหลมเนี่ยก็ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสเป็นพระประธานซึ่งเป็นพระปฏิมากรประทับนั่งขัดสมาธิเพชรค่ะซึ่งด้านข้างเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามีพระสาวกสองรูปอยู่
อืม ค่ะ ใช่
นะคะก็คือพระโมคคัลลานะ
พระโมคคัลลา
กับพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายของพระประธาน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นพระสารีบุตรค่ะ
แล้วก็จะมีพระพาของรัชกาลที่5เวลาท่านประพาสก็
ที่พระราชวังบางปะอินก็
ใช่
จะเสด็จมาที่นี่แล้วพระองค์ก็จะประทับอยู่ที่พระพลาตรงนี้เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะแต่เราจะสังเกตได้นะคะว่า มีอัศวินอยู่สอง
สองข้างฝั่ง
สองข้างฝั่งองค์พระประธานด้านล่างนี้นะคะ
ใช่ ซึ่งเดินที่ปกติของ
วัดไทย
พุทธ วัดพุทธเรา
ก็จะเป็นรูปยักษ์นะคะ
ก็จะเป็น
ท้าวเวสสุวรรณอะไรประมาณนี้ค่ะแต่อันนี้ก็เป็นแปลงให้เป็นอัศวินแทนค่ะ
เปรีย บ ก็เหมือนปกปักเหมือนกันใช่
ศิลปะแบบโกธิกที่รับมาอ๋ออย่างนี้นี่เองก็ถือว่าเป็นความแปลกตาที่ไม่เคยเห็นนะ
และเหตุที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชประสงค์ให้สร้างวัดด้วยสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกภายในวัดนั้น ปรากฏหลักฐานในจารึกประกาศพระราชทานที่วัดและเสนาสนะเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของสงฆ์ซึ่งมีความในพระราชดำริตอนหนึ่งในการถวายพระอารามดังนี้ค่ะ ข้าพเจ้าคิดจะใคร่สร้างเป็นพระอารามน้อยๆสำหรับที่บำเพ็ญกุศลใกล้พระราชวังในเวลาเมื่อได้มาพักแรมอยู่ที่เกาะบางปะอินนี้และด้วยมีความประสงค์จะบูชาพระพุทธศาสนาด้วยของแปลกประหลาดและเพื่อให้อนาประชาราษฎร์ทั้งปวงชมเล่นเป็นของแปลกยังไม่เคยมีในพระอารามอื่นและเป็นของมั่นคงถาวรสมควรเป็นพระอารามหลวงในเมืองใช่จะนิยมยินดีเลื่อมใสในลัทธิศาสนาอื่นนอกจากพระพุทธศาสนานั้นหามิได้
มีที่สำคัญอยู่ในช่วงท้ายนะคะที่จารึกเนี่ยบอกเอาไว้ว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระราชอุทิศส่วนบุญนี้ให้กับสมเด็จพระศรีสันเพชรที่ 5 หรือพระเจ้าอยู่หัวปราสาททอง
อ๋อ
ซึ่ง เป็นเจ้าของภูมิสันฐานประเทศนี้เป็นเดิมมา
ตรงเนี้ยจารึกไว้ข้อมูลเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ใครที่มาที่วัดนิเวศธรรมประวัติเมื่อได้กราบพระแล้วก็เดินมาอ่านจารึกฝั่งนู้นแผ่นที่ 1 แล้วก็ฝั่งนี้แผ่นที่ 2
เต็มอิ่มกันไปแล้วนะคะกับสถานที่ของพระเจ้าปราสาททอง
ค่ะ
และสถานที่ใกล้เคียงนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนท่านใดที่พลาดรายการนะคะตอนใดตอนหนึ่งนะคะก็สามารถที่จะติดตามรับชมได้ตามลิงก์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
ส่วนละครวิทยุอิงประวัติศาสตร์เล่าขานตำนานวีรชนนะคะก็ออกอากาศให้ติดตามรับฟังกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกรายละเอียดก็ตามนี้เลยค่ะ
ค่ะนะคะเราสองคนนะคะรายการสุวรรณภูมิโฟกัสต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เราจะพาคุณผู้ชมมายังสถานที่สวยๆตรงนี้เลยน้องดาว ท่านเนี่ยเชี่ยวชาญการรบมากขนาดพงศาวดารยังระบุไว้เลยนะคะว่าท่านเนี่ยสามารถหายตัวได้แหมวิชาอาคมขั้นเทพเลยใช่ไหมล่ะ